จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราด เพราะฉะนั้นผู้ว่าการจังหวัดทั้ง8จังหวัดเขาเสนอมา ว่าขอให้เอาวันที่28ซึ่งเป็นวันอังคาร มันก็เลยจะเกิดปัญหานิดหนึ่งคือวันจันทร์จะเป็นฟันหลออยู่ แต่ ก็ไม่เป็นไร
ก็ปล่อย
แต่ว่าหยุดเฉพาะปีนี้นะฮะแล้วก็ปีหน้าวันหยุดประจำภาคไม่มีแล้วนะฮะเพราะว่า วันนี้เขาเสนอปฏิทินใหม่ล้างบัญชีใหม่หมดวันหยุดวันชดเชยวันอะไรมันจะมีของมันอีกต่างหากแล้ว
แต่ยังคงเป็น 26 วันอยู่เหมือนเดิมต่อปี
เท่าเดิมเท่าเดิม
ยึดกลับไปตามเดิม
เท่า ครับ
แล้วของปีหน้าเองจะประกาศเมื่อไหร่ยังไงคะ
เดี๋ยวเสร็จวันนี้ก็ประกาศได้แล้ว
อ๋อ หารือเรียบร้อยในวันนี้เลย
เรียบร้อยแล้วครบหมดแล้ว
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ยังยึดหลักเรื่อง
แล้วกรุงเทพอย่าดันไปหยุด ภาคตะวันออกเขาด้วยนะ
แกไม่ได้เนาะ
แจมเขาก็ทุกภาคฮะ
วันหยุดของปีหน้านี่ยังยึดหลักเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวอะไรอยู่ด้วยไหมคะอาจารย์
ใช้วันหยุดตามปกติแล้วก็ถ้าจะต้องส่งเสริมการท่องเที่ยวก็จะประกาศล่วงหน้าเป็นเดือนเดือนไป เพราะว่าปีหน้ามันจะมีเอเปกซึ่งมันจะมีวันหยุดเยอะ
ไม่ได้ประกาศเป็นวันหยุดพิเศษ
ไม่มีวันหยุดประจำภาคอีกแล้ว
อ่า
นะ
ครับ
แต่ว่าเราได้เติมวันฟันหลอไว้ให้ ล่วงหน้าเสร็จ
ค่ะ
สำหรับปีหน้านะฮะถ้ามันจะมีวันหยุด วันพฤหัสแล้วก็ไปเจอวัน พฤหัสหยุดแล้วไปเจอวันเสาร์อาทิตย์วันศุกร์วันฟันหลอก็ประกาศหยุดไว้ให้เลย
แต่อยู่ในกรอบ26 วัน
ใช่ใช่
โอเค
ขอบคุณครับอาจารย์